วันนี้เสนอตอน หวนเจี่ย ผ่อนคลาย คลี่คลาย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสีสันภาษาจีนครับ รายการนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคำศัพท์ วลีและประโยคที่น่ารู้เกี่ยวกับงานด้านบริการครับ และคำศัพท์ที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้คือคำว่าหวนเจี่ยแปลว่าผ่อนคลาย คลี่คลาย
สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอคำว่า หวนเจี๋ย หวนเจี๋ยเป็นคำกริยาแปลว่าผ่อนคลาย คลี่คลาย มีวลีอะไรนั้นเราไปดูกันค่ะ หวนเจี๋ยยาลี่ คลายความกดดัน คลายเครียด หวนเจี๋ยจินจางฉิงชี่ คลายความเครียด หวนเจี๋ยเจียวลี่ คลายความกังวล คลายความเข้าใจผิดระหว่างเพื่อน เราจะพูดว่า缓解朋友之间的误会。
หลังจากที่เราได้เรียนรู้ตัวอย่างคำศัพท์และวลีกันไปแล้วนะครับ เราไปดูวิธีการใช้งานในสถานการณ์จำลองกันดีกว่าครับ
你在生活中怎么缓解压力？我一般去逛街吃美食，那您呢？我会去泰式按摩和做美容护理。那以后我请您去水疗中心享受一下。
太好了，谢谢。
คำศัพท์คำนี้นะครับยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับประโยคอื่นๆได้อีกในช่วงนำไปใช้ได้ประโยชน์ครับ
มีประโยคอะไรนั้นเราไปดูกันค่ะ หากเราจะพูดว่าวิธีคลายเครียดที่ดีที่สุดของฉันก็คือร้องเพลงและออกกำลังกาย เราจะพูดว่า我缓解压力的最好办法就是唱歌和运动ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ我缓解压力的最好办法就是唱歌和运动
ช่วงท้ายของรายการเช่นเคยครับ เรามีคำคมข้อคิดดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
世上只有两种真正的公平，一种是时光，一种是孤独。ในโลกนี้มีเพียงสองสิ่งที่ยุติธรรม หนึ่งคือเวลา อีกอย่างหนึ่งคือความโดดเดี่ยว
หวังว่าคุณผู้ชมจะนำคำคมข้อคิดในวันนี้ไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมฟังสถานการณ์จำลองที่จะช่วยคุณผู้ชมทบทวนการใช้งานกันอีกรอบครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
你在生活中怎么缓解压力？我一般去逛街吃美食，那您呢？我会去泰式按摩和做美容护理。那以后我请您去水疗中心享受一下。
太好了，谢谢。
เพราะมีเธอรู้ใจ เพราะมีเธอเข้าใจ ผ่านเรื่องราวมากมายไม่เคยหวั่น ขอแค่เรารู้ใจ ขอแค่เราเข้าใจ สิ่งใดๆไม่สำคัญเท่าฉัน มีเธอ